มีคนบอกการ์ดนี้มีแต่ เอส พี แอล ง่ายๆคือเขาเอารูปมาดริดขึ้นใช่ไหมการ์ดเขารูปมาดริดขึ้นมันจะเป็นการ์ด เอส พี แอล อะไรอย่างที่พวกมึงบอกเอารูปมาดริดขึ้นหลาเลยมันก็ต้องเน้นมาดริดดิมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม เอฟ ซี ออนไลน์ซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม หรือว่า ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม อาร์ วี Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
เฮ้ครับผมก็สวัสดีครับทุกทุกคนครับวันนี้ครับกิจกรรมสุดจังไรประจำปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมากันกับ HG เนี่ยใครๆเห็นก็น่าจะอึ้งนะหูเหี้ยแจก HG เลยเหรอพลังโคตรเยอะดาบร้อยยี่เพื่อนมึงไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้ก็เจ้าของดีจัดไปแล้ว หกหมื่น ที่เราอีก สองหมื่น แล้วกันนะครับน้องรักนะครับก็เห็นเห็นเขาบอกกันว่ากิจกรรมเนี้ยลุ้นกันที่ใบท้ายใบเดียวก็คือใบใบอันเนี้ย HG บวกแปดนะครับเพราะว่าเห็นเขาว่ากันนะว่าการ์ดพวกเนี้ยค่อนข้างล็อก พี เอส พี แอล เอส พี แอล การ์ดแม่งเหี้ยใช่ไหมง่ายๆคือ pattern ของกิจกรรมโทเค็นอัปเกรดอะง่ายๆคือมันคือการสะสมฟุตบอลตรงเนี้ยมาอัปเกรดใช่ปะมึงไม่จำเป็นต้องกดสองร้อยเลย เพราะว่ากดตรงเนี้ยให้ได้เหรียญเยอะที่สุดจะได้การ์ดใบเนี้ยฟรีๆมันจะคุ้มกว่าเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกเป็น trick เป็น trick เป็น trick สอนไว้สอนไว้เนี่ยครับแล้วก็รับแล้วก็มากดสองต่อ ง่ายๆครับง่ายๆกิจนี้เล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายครับแต่เติมไม่ง่ายไอ้สับแพงเหลือเกินเกมนี้นะครับอ่ะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนไปเรื่อยๆไปลุย ปึ้ม ช้านิดนึงนะกิจกรรมนี้จะเป็นการเปิดแบบค่อนข้างช้านิดนึงด้วยความที่ว่ามันมันกดสองร้อยแล้วมันจะไม่คุ้มเนาะเพราะว่าเราเก็บการนี้ดีกว่าการนี้จริงๆก็ถึงบวกสี่อ่ะก็อาจจะเปิดได้ถึง stat ร้อยสิบเอาไปตีบวกได้อะไรได้นะครับ
Two thousand years later.
อ่ะโอเคกูก็โดนขุดบ่อล่อปลาไปอีกนิดนึงแต่ว่าผมมองว่าไม่เป็นไรไม่ได้ matter เดี๋ยวลองดูว่าการตีบวกของเรามันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะเชื่อเชื่อแปดสิบแปดสิบคือสิบห้าหนึ่งสิบห้าหนึ่งใช่ไหมอ่ะเชื่อเชื่อนะ อันนี้คือติดถูกไหมวะนี่ครับสิบห้าหนึ่งไปอย่างนี้ไปเรื่อยโอเค
Two thousand years later.
มาครับเพื่อนรักผมต้องเปิดแล้วแหละนะครับผมตีไปว่ามีเงิน M เก้าล้านล้านนะครับ สองหมื่น บาทจะได้เท่าไหร่ผมตีไปว่า สามแสนแล้วกันนะครับอุ้ยก็ประมาณ สามแสนล้านครับเพื่อน สามแสนกว่าล้านแล้วกัน สองหมื่น บาทได้ สามแสนกว่าล้านคือ M ล้วนนะครับแล้วก็ผมอะมีแววว่าถ้าเกิดผมไปเปิดการ์ดเนี่ยต่ำๆแล้วกันนะผมตีต่ำๆน่าจะมีล้านล้านขึ้นนะสำหรับ สองหมื่น บาทนี้เนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่าล้านล้านนี่คือเลิกคุยผมขออนุญาตนะเปิดไปที่ใบนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าใบนี้เป็นการ์ดที่เราตีบวกข้างล่างอะแล้วเราตีแตกมานะครับเพื่อนอ่ะไปขออนุญาตกดที่คำว่าชิ้น มีคนบอกการ์ดนี้มีแต่ เอส พี แอล ซึ่งอ่ะตอนนี้ก็ เอส พี แอล มาสองใบแล้วนะฮะ ง่ายๆคือเขาเอารูปมาดริดขึ้นใช่ไหมการ์ดเขารูปมาดริดขึ้น มันจะเป็นการ์ด เอส พี แอล อะไรอย่างที่พวกมึงบอก เอารูปมาดริดขึ้นหลาเลยมันก็ต้องเน้นมาดริดดิมึงบ้าเปล่า มึงแบบไปใส่ฟาร์มเขาน้องไปใส่ความเขาเนี่ยอย่าไปหาใส่ความเขานะกูขอเพื่อนนะครับมันดูเป็นเด็กเกรียน เขาเอาการ์ดมาขายเต็มหน้าไงมึงบอก เอส พี แอล เออ นะครับอ่ะ
อวยปลอบใจ
อังกฤษ
ห้าสิบห้า
อืมใช่อวยปลอบใจตัวเองกลัวจะได้ไงเพื่อน โอเคดีแค่ข้าวดีแค่ข้าวอ่ะผมขอเปิดที่ใบนี้ก่อนนะใบนี้มีลุ้นยี่สิบสี่ ที วาย หลักบวกห้านะผมเปิดที่สองใบเลยนะ เพื่อนใครเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเพื่อน ขอบคุณมากๆบราซิลวินิซิอุส คาเซมิโล นะครับ โอเคอ่ะบูโน่กิมมารายบูโน่กิมมารายหุ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแพงยังวะเดี๋ยวนะไม่การ์ดนี้อันนี้เปรดี้อุ้ยถ้าเกิดเปรดี้บวกห้าผมว่ามีแพงกว่าบูโน่กิมมาลายอีกนะเนี่ยผมไปที่ เก้าสิบเจ็ดก่อนแล้วกันเนาะวิกฤตนี้การ์ดน้อยมากนะแป๊บๆก็เราก็จะเปิดกันหมดแล้วอะเนี่ยแป๊บๆคือแบบ ไม่มีอะไรลุ้นกันละมาครับเพื่อนใบนี้ก็ผมมองว่าบวกแปดชวนเนาะอาจจะแบบมีไฟมาแหละแต่ผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยได้ลุ้นนะครับไม่ค่อยได้ลุ้น น่าได้การ์ดห่วยๆ นะครับ น่าได้การ์ดห่วยๆนะครับ มีคนบอกเบอร์ wallet หายน้อง donate ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ลิงก์คลิปนี้นะครับ กองหน้า แอล แอล ใครวะ โอเค โซวิดนะครับเพื่อนอ่ะไป การนี้ลุ้นยากครับผมว่าการนี้ลุ้นยากมาก เฮ้ยปีลาเซียพีหรอโอเคกุลิต เดวี่ ซีเอ็ม แคนาดาไอ้เหี้ยล้นๆดำๆอ่ะใครวะเอ้ยฮัตชินซันนะ อ่ะผมพูดตรง มันก็จังลีจังไรอ่ะไอ้เหี้ย มึงเอาการ์ดมาดริดมาขายอ่ะอย่างเงี้ยมึงเอาการ์ด เอฟ เอ มาขายมึงอ่ะ ร้อย เอ็ม ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาครับเพื่อนไปครับเพื่อน ไป อย่า เอส พี แอล เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหไม่เอาดิเมื่อกี้ผมพูดออกตัวไปเยอะแล้วเด็กมันจะด่าคุณนะเด็กมันจะด่าทีมงานนะดิกาลีน่าเขาจะด่ามึงเข้าไปอีกไอ้แก ไป สองใบแล้วไม่พอหมื่นเอ็มไม่มาด้วยอ่ะดูดิ เฮ้ย ตายห่าแล้ว เอส พี แอล เตเลมี มันไม่ใช่เตเลมีไม่มี โบจาการส้นตีนจริงเพื่อนใช้เอาส้นตีนจริงๆได้เลยครับเพื่อนสิ่งที่พวกมึงพูดมาไม่เกินจริงครับเพื่อน เอส พี แอล ล้วนเลย โอ้ เฮ้ย ใบนี้เขาดูแบบมันดูเหมือนล็อกจนเฮี้ยเนาะของแท้มันต้องไปที่ใบทายครับเพื่อนไปลุย ขอเนี่ยเถอะ แอล เอ็น มาก็ได้ไม่ต้องมัดลิดละกูไม่หวังละโอ้โหผมไม่หวังมัดลิดแล้วจริงๆเวนมาหน่อยเพื่อน เพื่อนรัก โอ้โหเรียบร้อย ไฟมาอยู่ ฝรั่งเศสเหรอ กองหน้าฝรั่งเศสมีใครวะ เอฟ พี แอล นึกไม่ได้เลย โอ้โหมัวนี่ครับผู้ที่เกือบพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกแต่ว่าติดที่ยิงกะโหลกไปหน่อยนะครับอ่ะกดมุมซ้ายแล้วกันโอ้โหจริงๆอ่ะผมหวังกับการ์ดนี้มากนะเพราะว่าการ์ดพลังร้อยอ่ะส่วนใหญ่มันได้ดีอ่ะแต่ว่าอันนี้แม่ง มีแต่เกลือฝรั่งเศสโอเคไม่ซ้ำหรอกหวังว่าตัวมันจะไม่ซ้ำสองตัวติดหรอกมันจะไม่ซ้ำอืม <laughs> ไอสัตว์ล็อกยิ่งกว่าเฮียเนาะหนักไปคือ คืออันนี้ผมพูดจริงนะเว้ยเขาคงคิดว่า HG มันคุ้มมากป่ะเนี่ย เลวานไม่มีปีนี้คือ คือหรือว่าการีน่าคิดว่าการ HG มันคุ้มมากๆมันโหดมากๆป่ะการ์ดอื่นเขาเลยใส่เกลือมาเลยแล้วก็ไปลุ้นกับใบสุดท้ายใบเดียวอะไรอย่างงี้ป่ะเพื่อนมันดูหนักเกินไปเรียบร้อยครับ เอฟ พี แอล ล้วนๆครับคุณเข้าใจได้ครับเข้าใจได้เอาในมุมผมผมก็มองว่าเขาใครเข้าใจกับมึงเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเอาใบนี้บวกแปดชัวร์ใบนี้บวกหกถึงบวกแปดนะครับมึงจะทำกับกูว่าเป็นแบบ เอส พี แอล ล้วนเลยอะถ้าเกิดมึงจะทำอย่างนั้นกับกูมึงก็ทำมาแล้วกัน มัวนี่ไอ้ยี่นี่มาสามตัวแล้วไม่ได้ล็อกครับไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกผมเชื่อผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ล็อกนะครับอ่ะเพื่อนจบแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเหลือสี่ใบท้ายแล้วอ่ะใบเนี้ยไปครับเพื่อนปีอื่นมาหน่อยตัวไม่ต้องดีก็ได้อ่ะแต่ขอปีอื่นมาโอเคขอบคุณมาก เอ พี แอล โอเคเยมัน ซี เอ็ม เยมัน ซี เอ็ม ตัวเดิมเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ยโอเคเคปะวะ ร้อยสิบเก้าก็น่าจะโอเคหรอมั้งไม่แย่แล้วกันใช้คำว่าไม่แย่แล้วกันเราได้ถึงร้อยสิบเก้าผมว่าก็ดีละเนี่ยแต่ว่าประเด็นเลยคือมึงจะ เอส พี แอล หมดเอ้ย แอล เอ็น โอเคมาละมาละมามา แอล เอ็น มาใบท้าย เยมันกองโอ้โคเซ่ อุตส่าห์ แอล เอ็น ไง อุตส่าห์ แอล เอ็น ไงมึงไม่กูลุ้นเลยเยอรมันก็แบบกองกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นได้หลายตัวมัตเทอะไรอย่างเงี้ยบัลลักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ก็ยังดีกว่า เอส พี แอล นะครับแต่ก็ยังดีกว่า เอส พี แอล เพื่อนเนี่ยครับพูดจริงก็ยังแพงที่สุดในตอนนี้สามแสนล้านนะครับอ่ะมาครับเพื่อนมากันที่สองใบท้ายเพื่อนต้องคัดไหมครับไม่ต้องคัดไม่คัดครับกิจนี้กูเชื่อใครได้บ้างเนี่ยบางคนบอกคัดบางคนบอกไม่คัดเอาเมาส์ค้างไว้ตรงที่เปิดนะครับนับกลึงนับกลองนับกลามจะทำได้ไหมอ่ะไม่มีคนเปิดให้โอเคครับไป เพื่อนรัก ฝรั่งเศส กองหน้าฝรั่งเศสดีๆมีไหมดีๆมีไหมกองหน้าฝรั่งโอเค จ่าลอยเฮนรี่จ่าลอยเฮนดีป่าวะ ดีป่ะวะอองลี เฮ้ยแต่อองลีปีนี้มีผมนะอองลีปีนี้มีผมโคตรเท่บอกเลยนะอองลีหัวหมอยนะปีนี้อองลีหัวหมอยครับคือซึ่งผมบอกเลยไอเวอ่ะมันจะชอบด้วยตัวที่แบบมีทรงผมแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยและไอเวตอนเนี้ยมันมันไม่มีอองลีแล้วมันขายแดกไปแล้วถูกป่ะอองลีเอ็นมันอะนะครับแล้วมันอยากได้อองลีที่แบบจริงๆแล้วมันบอกผมเหมือนกันว่ามันอยากได้อองลี HG เนี่ยเพราะเป็นอองลีมีผมเนี่ยครับอองลีมีผมหมอยง่ายๆคือเวเป็นคนเอ๋อเพื่อนไอเวเพื่อนผมมันเป็นคนเอ๋อมันเป็นคนไม่ค่อยเต็มกูจะหลุดโอเคครับเพื่อน ใบสุดท้ายเพื่อนรัก ขออนุญาต ไปที่คำว่าชิ้นเออใครบอกอาซองอาซาน้องอาซามัน limited ไปแล้วครับเพื่อน ขออนุญาตกดที่คำว่าชิ้นนะครับทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันไปครับ ใครวะตุรกี ไอ้ยี่นี่ใครอะ